ไม่ รังแรกพี่น้อง โอ้ยรังแก่จัดครับแต่ว่าน้ำหวานเต็มครับโอ้โหขออภัยครับมันหนักฮะ ปลาทู เต็มเอียดเลยครับผมหมูใหญ่นะครับหนักตึ้งเลย อุ้ยสองรังนะครับอยู่ติดกันครับอ๋อหัวน้ำครับ โคตรใหญ่เลยครับผม สุดยอด จุงกระเอาไปบางบนกรุบเคลียร์ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผจญภัยที่บ้านนอกมาแล้วครับผม เมื่อวานไม่ได้ไปถ่ายคลิปเมื่อวานคันน้ำผึ้งอยู่ฮะหลังจากไป แต่ระบบกับพันเอกมาวันอาทิตย์ครับผม โอ้ยเดี๋ยว นะฮะไปแต่ระบบกับพันเอกมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาหมายริมคลองกันครับดูว่า เราจะได้กี่รังนะครับผมช่วงนี้สะสมน้ำหวานเมื่อวานก็คั้นได้เกือบสามขวดพี่น้อง หามาตั้งหลายวัน <laughs> โอเคครับผมเป็นยังไงก็ฝากไปตามไลค์แชร์ฮะใครเห็นชอบชอบคลิปแนวหาอยู่หากินแล้วก็การผจญภัยในป่าแบบนี้นะครับผม ครับทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะฮะถ้าเจอก็ หน้าเรารอบ้าๆบอๆอย่างนี้ก็อย่าลืมติดตามด้วยครับผมไปเดี๋ยวเราไปหากันเลย เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ ในที่สุด <laughs> ใช้ใช้เวลาไปสองชั่วโมงกว่าไปน้อง เหงื่อแตกฟักเลยมุดทุกป่านะครับริมคลองก็ไม่เจอไม่อะไรเลยไปไปไปทั้งสองฝั่งไปไกลอยู่ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับไม่มีครับ หาป่ายูคาอะไรก็ไม่เจอ หลายป่าอยู่พี่น้องขี่มาประมาณ หลายสิบโลอยู่เหมือนกันเพิ่งมาเจอรังแรกครับ เดี๋ยวผม นี่ดำๆ โอ้โหหัวน้ำเบิ่มอยู่เดี๋ยวไปดูว่าน้ำหวานใหญ่ไหม โอ้เหนื่อยพี่น้องกว่าจะเจอนึกว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้นึกว่าจะไม่มีคลิปลงซะแล้วเพราะเมื่อวานก็ไม่ได้ลงครับ คันน้ำผึ้งโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าแจ่มขนาดไหน มาแล้ว <laughs> โอเคครับไปครับเอาไปครับผม ตัดไปทางก่อน อือหือถวันบางอันมันก็ตัดไม่ขาดเลยนะ นี่ครับ อยู่ข้างหน้าเราส่งควันไปก่อน เวลาบุกเข้าไปจะได้ ไม่อันตรายครับ โอ้โหรังแก่กักเลยพี่น้อง ป๊อดอยู่จนแก่ครับไม่มีใครมาหา แต่มีรอยรอยเขาตีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าตีน่าจะตีนานแล้วแหละ รอยมีกาบมะพร้าวอันอยู่ครับ เดี๋ยวขอเปิดพื้นที่แป๊บนึง เป็นแบบไหน โอ้ยโยโอ้ยโย เดี๋ยว ตัดตรงนี้ก่อนเออครับ เอาละเอาละมันลุ้นน้ำหวานกันพอมีไหมเอาเจ๊เคฉาบปูนเฉยเลยแต่ไม่รู้ว่าจะฉาบปูนเฉพาะข้างบนแล้วข้างๆหมดหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับขอเวลาสักครู่มาแล้ว โอ้โห เฮ้ยเก๋แต่น้ำดีไปเฮ้ย เอาเรื่องครับดังนี้ครับ เออ นี่พี่น้อง ดูครับ เอาเรื่องครับผม โอ้โห รังแกครับ แต่ยังมีตัวอ่อนอยู่นะเดี๋ยวจะ ไว้ที่เดิมครับ เอาโอ้โหหนักตึงเลย หนักน้ำหวานนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหหัวปักใหญ่เลยครับถ้ามาสัก สองเดือนนี่ เต็มแน่นอนครับ อือหือ น้ำหวานสุดจัดเลยครับ หนักมาก เอาไว้ก่อน เอาละโอเค ไป ไม่รุรังแรกพี่น้อง อุ้ยรังแก่จัดครับแต่ว่าน้ำหวานเต็มครับโอ้โหขอขออภัยครับมันมันหนักฮะ โอ้โหฉาปูนครับผม ดูน้ำหวานครับ ไม่ สุดยอดพี่น้อง เกสรหมดแล้วครับไม่มีครับเขากินจนหมดแล้ว นะฮะ เอาไปเลี้ยงตัวอ่อนจนหมดแล้วโอ้โหสุดยอดครับ น้ำหวานเต็มเอียดเลยนะผมนึกว่าจะไม่มีน้ำหวานแล้วนะเห็นรังแก่เงี้ย เนี่ยดู ดู น้ำเต็มหัวเลยครับ สุดยอดครับผมไปครับหาต่อครับ โอ้โหพี่น้องรังที่สองครับ อยู่ติดกันเลยรังแรกอยู่ตรงนี้นี่ห่างประมาณ เมตรสองเมตรครับสามสี่เมตรเออประมาณสามสี่เมตร รังที่สองอยู่ตรงนี้ครับข้างหน้าผมห่างกันนิดเดียว แล้วรังใหญ่ด้วยนะแล้วประเด็นสำคัญคือผึ้งหลวงครับ อยู่นี่ นี่อยู่ตรงซ้ายมือผมนี่ครับแต่ว่า รอยเขาตีไปแล้วพี่น้องหัวน้ำนี่โคตรใจเลย ป๊าด ดูจากทรงหัวน้ำไม่น่าต่ำกว่าสองสามสี่โลนะ สามโลยังต่ำอ่ะหัวใหญ่มากเลยเกาะกับต้น ต้นอะไรแล้วมามะกอกน้ำครับมะกอกเออมะกอกน้ำนั่นแหละที่ไว้ตามส้มตำอ่ะเออ โอ้ยเสียดายมากเลย อ่ะแต่อย่างน้อยก็ได้มิมครับครั้งนี้นี่จะก็ไม่สังเกตไม่เห็นแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหัวน้ำหวานดีขนาดไหนครับไปครับผม โอ้โหหลังเบลอเลยครับ อยู่ใกล้กันเลย ดียังได้มิมครับ นี่จะมาเจอพึ่งรอยพึ่งหลวง ยังไม่ได้มิมนี่โอ้โห เซ็งเลยฮะนี่ยังดียังได้มิมครับ นี่อยู่นี่พี่น้อง นี่อยู่นี่ อาด ถ้าเกิดไม่สังเกตก็ไม่เห็นครับ เนี่ยมองไปนี่ยังไม่เห็นเลย โอ้รังใหม่ด้วยพี่น้องไม่ใช่รังเก่าครับ โอ้ยหัวน้ำต้องดีแน่นอนพี่น้อง โอ้โห มันอยู่สูงด้วยนะ อืมอันนี้อันตรายครับเดี๋ยวฝุ่นเข้าตา ตัดสักครู่ครับ โอ้ยเจ้ากระนุยนั่นไง บอกฟันหล่นแล้ว เอามีมเขาสะดุ้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเปิดทางได้นะครับต้องเป่าควันก่อนนะ ให้สะดุ้งก่อนครับถึงจะเปิดทางได้ครับเคลียร์อุปสรรคก่อน เดี๋ยวตอนดึงมาเดี๋ยวก็เรียบร้อยอีก หัวขาดอีกเออหัวน้ำหวานขาดอีก อือหือ นั่นแตกแล้วพี่น้องหัวน้ำหวานแตกแล้วครับ หยดหยดติ้ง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 โอ้โห เรียบร้อยครับหลังนี้เอายากที่สุดเอาแบบไหนวะเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ยนี่แทง โอ้ยไกล แนะนำให้ใช้โซโลครับ ตัดง่ายคม เป็นไกลนะครับถ้าใครยังไม่เคยใช้ ใช้โซโลสุดยอด โอ้ยหูโคตรใจเลยพี่น้อง โอ้ยเสียหาย เสียหายไม่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวสลัดก่อน โอ้โหหัวน้ำไหม ใหญ่มาก ว้าคัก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 พี่น้อง อือหือ มีอยากจะคานให้ครับ เอาละโอเค เดี๋ยวรังเดียวนี้ผมขอไปฝากคุณยายนะครับ เขามาทำงานให้พี่เขยผม มาตัดขนมัน เดี๋ยวจะเอานี้ไปฝากแกนะครับ โอ้โหครับเสียหายตามสภาพครับแต่ว่าหัวน้ำหวานดีเหลือเกินครับ ปะทูเต็มเอียดเลยครับผมหัวใหญ่ด้วยครับหนักตึ้งเลย อุ้ยสองรังนะครับอยู่ติดกันครับ น้ำหวานดีมาก โอ้โหไม่เคยแวะหามาหลายปีไม่เคยแวะหมายนี้ครับ เพิ่งมาแวะ โอเค นี่ครับผม แพ็คครับผม สุดยอดครับ น้ำดีมากเลย โอ้โหพี่น้องครับ ตอนนี้เจอรังที่สามครับผม ใหญ่มาก ลงมิ้มใหญ่พี่น้องแล้วไม่น่าเชื่อว่าผมเจอรัง รังผึ้งหลวงร้างร้างอีกแล้วครับ อยู่ต่ำๆเองพี่น้องอยู่แบบ โอ้เสียดายมากเลยรังไม่ใหญ่มากแต่ก็ ก็ร้างครับพี่น้องเดี๋ยวหมายนี้ผมจะทดไว้ในใจครับเป็นหมายที่ผมผ่านไปหาผึ้งหามิ้มบ่อยๆ อ่ะโอเคครับผมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวหมายเนี้ยผมจะทดไว้ในใจเดี๋ยวจะมาหาบ่อยๆครับส่วนตอนเนี้ยเจอรังที่สามแล้วใหญ่มาก บึ้มเลยพี่น้องครบดูโคตรใหญ่อะเดี๋ยวให้ดูครับ ไปครับผม ลุยครับ เดี๋ยวเอาควัน เอาควันไปโดนรังเขาก่อน ถึงจะปีนได้ครับ งั้นปีนไม่ได้ต้องได้สะดุ้งก่อน โอ้โหใหญ่แท้ ใหญ่มากเลย หัวหวาน หัวน้ำหวานไม่รู้เป็นยังไงครับแต่มันไม่ไม่ไม่อุ้มนะหัวน้ำหวานหมายถึงว่ามันไม่อ้วนครับ มันเรียวไปเลย คิดว่านะ อ่ะโอเคสะดุ้งแล้ว ปีนเลยครับ ปีนฝั่งนี้ โอ้โห มีแต่เถาวัลย์ ปีนยังไงเนี่ย <laughs> ปีนโคตรยากเลยพี่น้อง โอ้ ตัดก่อน ถอนทาบูทครับ ใส่ขึ้นไม่ได้ อุ้ยอย่าหักนะ ผมก็ชิดอย่าหักนะ โอ้โห สุดจริงๆ ว้าขึ้นมาถึงแล้วพี่น้อง รังใหญ่ โอ้ยลำบากมากเลย อ๋อเลือดออกเลยครับ ออกไหมไกลปาดโดนปาดครับ ไอ้ตัวบินกวนนี่ส่วนมากจะเป็นตัวผู้นะฮะ ตีเอาเชื้อเพลิงมาเผื่อครับ ขึ้นยากเลยเอามาเผื่อ กลัวเชื้อเพลิงจะหมดก่อน โอ้ยน้ำหวานบึ้มเลยพี่น้องไซโลครับ ใหญ่มาก หวานใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่คือผมจะ ทำยังไงได้เนี่ย เออ โอ้ย หักครับ โอ้ขออภัยพี่น้องนะครับ เกิดภาพไม่ชัดเจน ภาพเอกิ่งไม้มันงัดกล้องอยู่ ต้องทำดีๆนะพี่น้องเอามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าเราตัดแล้ว มันจะไม่ ไม่โดนมาโดนเรานะ เอา ต้องตัดแล้ว <laughs> ก็บอกควันหล่นแล้ว เอาละครับตัดแล้วครับ จะตัดแล้วนะพี่น้อง หัวน้ำใหญ่มาก ออก ไม่อยากตัดต้นพึ่งครับ อืม อือ ดูครับ ใหญ่มาก ใหญ่โคตรๆเลยครับ อ่ะโอเค ทิ้งกันไกลละ ไปเดินข้างล่าง โอ้ย ถึงข้างล่างแล้ว เดี๋ยว ขอใส่บูทก่อน โอ้โห กว่าจะเจอหมายนี้ครับ โอ้ปวดหลัง โอ้ไป โอเค สุดจัดครับ ไม่โอ้น้ำครับ อวบใหญ่ดีเหลือเกิน โอ้โหสุดยอดเลยครับ เต็มอากาศครับ เต็มดีครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเต็มของรังใหญ่มากพี่น้อง ถือหนักมากเลย โคตรใหญ่เลย โอ้โหครับ สุดยอดครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดรังออกก่อนเดี๋ยวจะหาที่แขวนครับ ไปโปะรังไว้นะฮะไม่เอากลับนะเพราะได้แล้วแล้วแล้วรังหนึ่ง โอเคครับผม รังที่สี่ครับผม อยู่บน ต้นมะ ต้นแบบกินเนี่ยต้นนะต้นพุทรา โอ้น้ำใหญ่มากมองจากข้างล่างนะ นี่ผมลองพันไปแล้วรังนี้ยังไม่ยังไม่แก่ครับพอๆกับรังทีนี่แหละรังใหญ่เหมือนกันทั้งสี่รังเลยครับใหญ่เหมือนกันเป๊ะๆเลย แล้วก็ไม่มีรังไหนอยู่ต่ำเลย เดี๋ยวไปดูกันครับผมตะกี้ขึ้นต้นไม้มาเกือบตกใส่รองเท้าบูทขึ้นมาครับมันไม่เกาะพื้น โคตรอันตรายเลย ไงก็ระวังด้วยนะครับผมเวลาขึ้นต้นไม้พยายามจะใส่รองเท้าบูทว่าพื้นที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยเกาะพื้นครับรองเท้าที่ไม่ค่อยเกาะพื้น น้อยๆถอดรองเท้าดีกว่าครับ ไปครับผม เหนื่อย อ่ะโอเค โอ้โหตรงนี้หนามด้วยซะด้วยครับ เนี่ยอยู่หน้าครับ โอ้ย อันตรายครับผม มีแต่หนาม เดี๋ยวขอหาพื้นที่วาง วางกระบอกลูกเขาครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออดัดลวดก่อน มันมีที่เกาะ เออ ขออภัยเครื่องตัดหญ้าด้วยครับคนนี้เขาตัด ตัดตัดหญ้าครับ โอ้ เออ ตัดนี่ก่อน อืม ไม่ตัดก็เลยไม่ได้ครับ เออ โอเค ลงไป อ่า หนาม เอาออกไป จะทิ่มขาเดี๋ยว อันตรายครับ โอ้โห มาแล้วโอ้โหมันหมายจะแตกไหมเนาะ มองไม่เห็นหัวน้ำนะครับ ต้องเอาลงมาก่อน ถึงจะเห็นครับผมแต่ตอนนี้ขอขอเคลียร์พื้นที่ก่อน หัวน้ำหวานเปราะบางมากเลย โอ้โหคัน อึ๊บ ถ้าเกิดภาพมันไปโดนกิ่งไม้บังขออภัยด้วยนะพี่น้อง มันถ่ายทำลำบากอย่างนี้ครับ เอาละโอเค กิ่งนี้ไม่ใช่อ่านี่กิ่งหลักอยู่นี่นะกิ่งนี้ตัดตรงนี้ได้ครับ เอาละเออ ค่อยครับตอนนี้บ่ายสองกว่าแล้วนะครับ เรียกว่าหมดเวลาแล้วแต่ผมมาเจอแล้วมันต้องตัดครับ ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ เลยเวลามาสมควรแล้ว อือ โอ้ยเนี่ยแตกไปแล้วครับน้ำหวาน มันไปเกาะอยู่กับ กิ่งอะไรไม่รู้ครับ มันน่าจะมีนี่นะ อือหือหนามครับเดี๋ยวก่อนก่อนจะ ขอเคลียร์หนามตรงนี้ก่อน จับแล้วโดนหนามที่มือครับ เดี๋ยวเผื่อมันรูดอะไรเด้อ รูดเอามือต้องปล่อยอีกเสียหายหมดครับ โอเค เอาโอ้โหโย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 มีไหมเนี่ยอันนี้ อันนี้โอ้โห แม่เจ้า ใหญ่เบิ่มเลยพี่น้อง ว้าว คัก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 ขนาดพี่น้อง เยอะขอลงควันอีกนิดนึง โอ้โห โอเค เดี๋ยวเอางี้แล้วกันไปเจอข้างล่างครับ โอ้โหโอ้โห ปอดหัวน้ำครับ โคตรใหญ่เลยครับผม สุดยอด เดี๋ยวหลังนี้เดินดูอีกนิดนึงถ้าก็ไม่เจอต้องกลับแล้วครับพี่น้องต้องหาทั่วไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เลยเวลาแล้วครับผม ต้องกลับบ้านไปดูลูกแล้ว โอ้โหใหญ่สุดๆหัวน้ำดีมากเลยครับ นั่งมันจะวางไงวะเนี่ยเราวางไว้ตอนนี้แล้วกัน ให้ก็มีตัวพอฟักออกมาบ้างครับ โอเคครับผม แพ้ครับผม หัวน้ำใหญ่มาก โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ออกมาจากป่าแล้วครับผม โอ้โหก็ออกมาได้พี่น้องวันนี้ก็ได้มาสี่รังนะผมหมายเดียวเลยสี่รัง รังใหญ่ๆมันเป็นเป็นอีกฝั่งนึงเป็นบ่อเล็กๆนะครับผมบ่อไม่ไม่เออบ่อขนาดกลางแล้วก็มีต้นน้ำหนามเนี่ยขึ้นขอบๆครับ แล้วก็มีต้นอะไรมะกอกน้ำมีผึ้งหลวงอยู่ ตรงนั้นได้สองรังติดๆกันเลย ส่วน ไอ้นี่ก็ได้ติดๆกันนะไอ้ฝากหนึ่งแต่มันไม่ใช่คลองพี่น้อง มันเป็นหลุมลงไปเขาทำถนนขึ้นมาสูงนะแล้วก็กลางเป็นต้นไม้ผมไม่เคยลงเลยพี่น้องผมกลัวก็เพราะว่า ปีนี้ผมเพิ่งลองลงไปดูครับผ่านมาหลายปีแล้วไม่เคยลงไม่คิดว่าจะเจอดงผึ้งเยอะขนาดนี้ถ้ามาก่อนนะได้ผึ้งหลวงสองรังยังใหญ่ๆเท่านั้นเลยครับโอ้โหเสียดาย ปีนี้จะ mark ไว้ mark ไว้แล้วครับผมเอาเขาใส่มาซิมัมสมองแล้วเดี๋ยวปีหน้าเขาลุยมาเตะหัววันเลยครับผมโอเคก็ได้มาทั้งหมดสี่รังเนาะใหญ่ๆเท่านั้นเลยครับผม นี่สองรัง เบลเลอร์เลยครับผม แล้วก็ จ้วยกระนุยอ้าวตกร่วง สองรังครับผม <laughs> สี่รังครับผมเอาโทรศัพท์เองนี่ร่วงอีกเอา กระจกร่วงพี่น้อง โอ้ตายตายตาย อัดเข้าไหมเนี่ย อ่ะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม